โรงเรียนท่านหนึ่งครับขับรถไปตกคลองชลประทานเมื่อวานตอนเช้านะครับล่าสุดก็สามารถนำรถขึ้นมาได้แต่ว่าก็ไร้ปาฏิหาริย์เพราะว่าไปพบร่างของท่านเสียชีวิตคาที่นั่งเบาะคนขับสภาพยังสวมเข็มขัดนิรภัยอยู่เลย
ค่ะ
คือไม่สามารถนำตัวเองออกมาได้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตนี่คือภาพของคนนับร้อยร้อยคนไปมุงดู
อืม
ทั้งเพื่อนครูทั้งนักเรียนและชาวบ้าน
ค่ะ
ดูกันเต็มไปหมดสภาพคือเจอรถและรถคันสีขาวเป็นรถเก๋งเอารถยกมายกรถขึ้นมา
เนี่ยนะ นั่นน่ะที่จะลากขึ้นมานั่นน่ะค่ะ
นะ แล้วก็ไปเจอร่างของผอ.ก็นั่งอยู่ที่เบาะคนขับนั่นแหละครับ
ค่ะ
นะฮะคือนักประดาน้ำตอนแรกเนี่ยเขาก็ใช้เวลาการค้นหาตลอดทั้งวันเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าเมื่อวานครับนะฮะเจ้าหน้าที่ไปพบรถเก๋งคันนี้เป็นรถเก๋งสีขาวทะเบียนกไก่ททงสามสี่หนึ่งสี่กาญจนบุรีนะของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหญ้าปล้องครับคือคุณนิพาพรวงวิไลอายุสี่สิบหกปีคือจุดที่พบรถต้องบอกว่าเป็นจุดที่ห่างออกไปจากจุดที่รถตกลงไปในคลองสักประมาณสี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับโดยเจ้าหน้าที่ต้องนำรถเครนมาช่วยลากแล้วก็ยกรถขึ้นมาจากคลองชลประทานใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับนำรถขึ้นมาได้ชาวบ้านเอ่ยเพื่อนครูเอ่ยคนรู้จักท่านผอ.นิพาพรก็ไปร่วมสังเกตการดูเหตุการณ์นี้แล้วก็เอาใจช่วยร่วมห้าร้อยคนได้นะจากการประเมินด้วยสายตาแล้วก็เนี่ยคนเยอะมากเลยในรถเนี่ยก็เจอร่างของผอ.นิพาพรนั่งเสียชีวิตในเบาะนั่งคนขับคาพวงมาลัยศพก็ยังอยู่ตรงนั้นแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ประตูล็อกทั้งสี่ด้านในรถมีน้ำเต็มไปหมดเลยนะรอบรถไม่ได้มีร่องรอยการเฉี่ยวชนใดๆครับป้ายทะเบียนหล่นหายไปแล้วด้านหน้ารถก็พังกันชนก็หลุดออกไปนี่สภาพเนี่ยเอาขึ้นมาพร้อมกับศพของผู้เสียชีวิต จากการเอาศพออกมาชันสูตรก็ทราบว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเพราะว่าไม่สามารถจะเอาตัวเองออกมาจากรถได้ทันนะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการนำร่างออกมาแล้วก็นำร่าง ส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชเพื่อไปตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านผอ.นิพาพรเนี่ยเขาหายออกไปจากบ้านขาดการติดต่อไปตั้งแต่ค่ำของวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะ จนกระทั่งมีคนไปเจอแผ่นป้ายทะเบียนรถเนี่ยตกอยู่ริมคลองชลประทานณคลองนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงที่กาญจนบุรีก็เลยเชื่อว่ารถของผอ.น่าจะประสบอุบัติเหตุตกลงมาในคลองแล้วไม่มีคนเห็นแล้วท่านก็ช่วยตัวเองออกมาไม่ได้นะจนมีการแจ้งระดมกำลังเจ้าหน้าที่นะทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจต่างๆนานาไปช่วยกันนำรถขึ้นมาแล้วก็พบว่าเสียชีวิตแล้วนะท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัวนะครับ